สมกับที่ฉันส่งไปให้เธอกินนะอะไรอย่างเงี้ย ฉันชอบกินจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ย เขาได้ปลื้มใจเนาะ15 เม็ดอ่ะคิดดูอ่ะ แต่ดีเม็ดหนึ่งมันพูหนึ่งมันเล็กๆเองไม่ได้พูใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ดูเราดีกว่า ไม่มีกุญแจอีกแล้วนะปีนเข้าอีกแล้ว
เออจะไม่มีแผน B
อ๋อ
เซอร์ไพรส์ยายหนูป่วยเป็นซึมเศร้าใช่ อ่า
ไม่หรอกเป๊ปซี่อะไรที่เธอซื้อมาเธอโดนยึดแน่พูดไม่ดี
จะอะไรเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ให้คิดเฉยๆอันนี้ยายเขาไม่ซึมเศร้าครับเขาแค่แบบว่า ป่วยเป็นโรคละลาครับ
โรคอะไร
โรคละลาก็คือแบบว่าชอบยิ้มชอบยิ้มแล้วก็ป่วยด้วย
ฮะ
ชอบยิ้มชอบยิ้มแล้วก็ป่วยด้วยไอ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 ยิ้มยิ้มไอไอยิ้มยิ้ม
เป็นบ้าโรคอะไร เธอพายไปเรียนมาใหม่ไปเรียนพูดมาใหม่ เหมือนจะพูดไม่รู้เรื่องแล้ว เดินชมนกชมไม้ คลื่นเยอะเยอะหมู่บ้านนี้ อะไรต้องพบแพทย์ อะไรนะน้ำไหน พบทำไมแพทย์
เขาบอกว่าต้องแบบนี้แบบนี้ยายจ๋าแบบเนี้ย
เป็นโรคน่ารักไปหาหมอหมอก็จะจีบไปเลยโอ้เบื่อ พ่อเซอร์ไพรส์ทำไมไม่เอาขยะไปทิ้งมั่งวะ
จริงหรือเค้ก
บ้านนี้ ก็ยังไม่เอารถไปซ่อม <laughs> ยังไม่เอารถไปซ่อมเลยอะ ถ้าเอาไปก็คงจะจอดนานเนาะมันเป็นประตูด้วย ก็นึกสงสารเขาอยู่นะมันต้องใช้เนาะแต่รถบ้านมี2 คันไง ไพ่มันเนี่ยเห็นไหมพอให้ไปซื้อของมันซื้อของไม่รู้เรื่องก็ดูสิ ไปดูนะเนี่ย กินของไม่มีประโยชน์ถึงอยากให้มันซื้อไงเนี่ยมันกินของไม่มีประโยชน์มีประโยชน์ตรงไหนอ่ะ เอาจริงถ้ากินอะไรที่มันแบบว่าอิ่มท้องก็โอเคอยู่มันกินของไม่มีประโยชน์ เตรียมอุปกรณ์ในรถพร้อมแต่ไม่ได้เอาลงเมื่อคืนนี้ หอมมากแต่ว่าหลังรถมีแต่กลิ่นทุเรียน เฮ้ยไม่มาเอาของอ่ะ ไม่ต้องให้ลูกชิ้นออกมานะ เปียกน้ำ จอดชิดไป จอดชิดไปใช่ไหม
ไป
ซื้อของไม่เป็นประโยชน์อย่างนี้พรุ่งนี้ฝันไปกินหรอก อยู่กับเซอร์ไพรส์ยายก็ไม่เหงาใช่
พูดอะไรอีก
ไม่เหงา ยิ่งกว่าเพื่อนอีกยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นเลย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เธอวุ่นวายแต่โน้ตบุ๊กฉันนี่แหละ อ้าวกระเป๋า
เป๋าอะไร
เอาไม่ได้เอาไอ้นี่เหรอที่วางโทรศัพท์ไม่ได้เอามาเหรอ
เย้
โอ้กระเป๋าเกือบร่วง ดอกไม้ร่วง